วิเศษยิม
อ่าส่วนน้ำเงิน
สวัสดีครับ ผมสแกนงามจิตเงินครับ
อ่าเอาถามยอดกล้าก่อนดีกว่ายอดกล้าเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้เจอกับมวยดังอีกคนหนึ่งของเมืองไทยเลยนะ
ดีใจครับได้เจอพี่ครับ
เออได้ดูสแกงามขึ้นชกไหมหลังๆ
ดูครับผม
เป็นไง
ก็ดุดันดีครับ
เออเขากับแพรวพราวนี่ไม่รู้ว่าใครแบบไม่มีตำรามากกว่ากันนะนะทรงแบบท้าดวลเหมือนกันเลย
ครับ ครับ
นะครับและการฟิตซ้อมเราไฟนี้กี่วัน
สองอาทิตย์เต็มๆครับ
ซ้อมอยู่ค่าย
เพชรยินดีครับ
อ่ามีใครมาเป็นคู่ซ้อมบ้าง
ก็มีเดชเพชรเพชรเดชครับที่สถานเมืองเล็ก ช่วยเพจช่วยเทรนให้ครับ
อืม โอ้หลายคนอยู่เหมือนกัน
ครับผม
ร่างกายทุกอย่างสมบูรณ์หมด
สมบูรณ์ครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างอะ
ก็ชนะครับ
ชนะใคร
โฟวิวกับฤทธิเดชครับ
อ่าล่าสุดพลิกชนะฤทธิเดชนี่
ครับผม
วันนั้นน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสิบครับ
อ่าน้ำหนักก็เป็นน้ำหนักเก่งเลยมั้งร้อยเก้าร้อยสิบของเรา
ครับผม ครับ
แล้ววันนี้เราวางแผนไว้ยังไงเจอกับสแกงามที่เขามีหมัดโอ้โหถือว่าเป็นหมัดเด็ดเลย
ก็เราชกตามเกมเราครับ ก็ดูการมาของพี่เขาด้วยครับ
เราเป็นมวยซ้ายปะ
ครับผม
ก็ถอยเตะถอยเตะ
ครับ
ถ้าหนีไม่ออกทำไงบวกไหม
ก็มีโอกาสแลกก็ต้องแลกครับ
อ่าวันนี้ลดหนักเท่าไหร่ครับน้องชาย
มาลดจุดหนึ่งครับ
สบายๆเนาะไปปล่อยตอนนี้เราเท่าไหร่ละก่อนคุม
ครับ ห้าสิบสามกว่า
อืมจากจังหวัด
อุทัยธานีครับ
อ่ะฝากแฟนมวยหน่อยทางบ้าน
ก็ชาวอุทัยธานีก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทำให้เต็มที่ครับผม
ครับ อ่านี่คือยอดกล้าพอวิเศษยิม
อ่ะมาดูสแกนงานนู้น
อ่าแกงามแกงาม
ก็มีการใช้เพชรสยามครับ
โอ้เพชรสมจิตเมื่อวานชนะไปแล้ว
ครับผม
เราไล่เพชรสมจิตทันไหม
ก็
ก็ก็
พอพอได้ครับ
พอได้อยู่เออแสดงว่าใช้ได้นะแล้ววันนี้เนี่ยเราจะสู้กับยอดกล้ายังไงเขาเป็นมวยซ้ายด้วย
ครับผมครับ ก็บางคอยเก็บอาวุธครับผม
อ่าเก็บโต้เก็บโต้ไป
ครับผมครับ
แม่เอ๋ว่าไงบ้างเนี่ยไฟนี้
แม่บอกว่าสามยกไม่ต้องเร่งมากครับผม
เออแล้วไปเร่งช่วงไหนยกสี่ยกห้า
ยกสี่ครับผม
เขากลัวเราหมดหรือยังไงไม่ให้เร่ง
<laughs> ไม่ครับ เดี๋ยวตัวเองหมดครับ
อ๋อเพราะเร่งโมซัวใช่ไหมเพราะหลายไฟเราชอบเร่งตั้งแต่ต้นๆเลย
ครับผมครับ ครับผมครับ
น้ำหนักตัววันนี้น้องชายลดเท่าไหร่
น้ำหนักวันนี้นะครับ
วันนี้
ก็ลดไม่เยอะครับผมก็ประมาณ
จุดเท่าไหร่วันนี้
จุดจุดสามครับ
โอ้สบายสบายเลย
ครับผมครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่แล้วอ่ะตอนนี้
ไม่ปล่อยห้าสิบสี่ครับผม
คุมไฟนี้กี่โล
ก็ประมาณสามโลกว่า
เออผลงานหลังๆเป็นไงบ้าง
ก็มีแพ้เพชรบ้านไร่แล้วก็มาชนะเพชรสาธิตครับผม
ล่าสุดเพชรสาธิตเราต่อยน็อกนี่
ครับผม
น็อกยกไหน
ยกสองครับ
ยกสองโอ้โหวันนั้นหมัดซ้ายหมัดขวา
หมัดขวาครับ
อ่าปีนี้เราอายุ
ย่างยี่สิบเอ็ดครับ
จากจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
อ่าพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศหน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องทางบ้านเพชรบูรณ์แล้วก็ทีมงานจิตเมืองครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยว่าเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคนี่คือคู่รองนะครับ
เดี๋ยวยืนใกล้ๆหน่อยยืนใกล้
อ่า
สูงเท่าไหร่เรา
ร้อยหกสิบห้า
ร้อยหกสิบหกอ่าประมาณเส้นสองเส้นโอเค
นิดเดียวเซนเดียวโอเคขอบคุณมากน้องชาย
ครับอ่ะอันนี้คู่คู่ฮอตนะครับคู่ฮอต
อ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตาช่างขอบคุณมากน้องชาย